แล้ววันนี้นะเก๋ก็จะมาเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ วันนี้เก๋ก็จะกินเป็นสูตรแลคโตวีแกนนั่นเองนะคะ สูตรที่ทำให้เราเนี่ยพุงยุบไวอิ่มนานแล้วก็ถ่ายคล่องนะคะ กินอะไรที่มันมีโปรตีนสูงเนาะเก๋ก็จะกินเป็นสารอาหารตัวนี้นะคะ ที่เก๋กินทุกวันนะคะ แคลอรี่แค่ เก้าสิบ แคลอรี่เท่านั้นนะคะ โปรตีนสูงนะคะ แก้วหนึ่งประมาณ สิบ กรัมเลย แล้วก็ค่ะตัวนี้ไม่มีไขมันสารอาหารครบนะ เพราะฉะนั้นอันนี้คือเก๋จะทานแทนมื้ออาหารเลยนะคะทุกคน เก๋กินแค่นี้มันไม่พอค่ะ เพราะว่าแค่แค่เชคสองช้อนเนี่ยมันได้โปรตีนประมาณแค่ สิบ กรัม เก๋จะเติมตัวโปรตีนเสริมนะคะ ตัวนี้เรียกว่า พี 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 นะคะ จะเป็นโปรตีนบริสุทธิ์นะคะ และก็ไม่มีไขมันด้วย ก็จะเติมไป หนึ่ง ช้อนนะคะ หนึ่ง ช้อน แล้วก็โปรตีนกาแฟอีกที่เก๋กินนะคะ ตัวนี้มันจะช่วย เขาเรียกอะไรอ่ะ มันเป็นโปรตีนเสริมเหมือนกันนะคะ แต่กลิ่นเนี่ยมันมีกลิ่นกาแฟนะคะ ตัวนี้ทำจากกาแฟแท้เลย ซึ่งชอบมาก มันหอมมากค่ะทุกคนเสร็จแล้วเก๋ก็จะเติมตัวโปรไบโอติกนะคะ ตัวนี้เป็นจุลินทรีย์ดีที่เก๋กินทุกวันเลย ช่วยเรื่องของระบบดูดซึมนะคะ แล้วก็ดูดซึมสารอาหารเนาะ แล้วก็ช่วยเรื่องของระบบขับถ่าย แล้วก็จุลินทรีย์ที่มันไม่ดีต่อร่างกายเนี่ยค่ะ เขาเป็นจุลินทรีย์ดี เพราะฉะนั้นเขาจะไปฆ่าจุลินทรีย์ไม่ดีในร่างกาย แล้วก็จะเติมไปหนึ่งช้อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเติมตัว Active Fiber ตัวนี้เป็นใยอาหารนะคะ คนเราต้องกินใยอาหารวันหนึ่งให้ได้ ยี่สิบห้ากรัมนะคะ ตัว Active Fiber เนี้ยหนึ่งช้อนนะคะ จะได้ใยอาหาร ห้า กรัมเลยนะคะ และเกดก็จะเหยาะตัวชานะคะ ที่ช่วยเพิ่มการเผาผลาญไขมันไปด้วยนะคะ นิดนึง อ่า นี่แล้วนะคะ เราก็จะเตรียมตัวปั่นแล้ว สารอาหารครบเลยนะคะ โปรตีนก็สูงด้วยแก้วนี้โปรตีน ยี่สิบ กรัมเลยนะคะ